Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ ผมกับพาเบิ่งบรรยากาศครับ พี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วครับ อันนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ ลมเริ่มแรงมาแล้วครับ พามาดูบรรยากาศรอบๆ ฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับ อากาศเย็นดีครับพี่น้อง นี่ ดู นี่ ฝนตกดีครับพี่น้อง ชาวบ้านขี่จาก นี่ บรรยากาศดี เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเดินดู กี้แม่เรียกครับ อันนี้เราจะพามา ดูนะครับ นี่ บรรยากาศพาเดินไปนู่น เดี๋ยวพาเดินไปนู่นครับ นี่ นะฮะ บรรยากาศดีๆ นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้พรุ่งนี้จะมาพามาดูบรรยากาศอีกครับขอบคุณครับ